สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นแคร์ Channel บ่าวอีสานนะครับผม EP นี้นะครับ สิพาพี่พาน้องมากินบักส้มนะครับผม บักม่วงใหญ่เฮาครับผม บักม่วงแก้วนะครับผม ถ้าเป็นภาษากลางนะครับ บักม่วงแก้ว บักม่วงใหญ่ บรรยากาศก็เหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาคือเก่า แล้วก็ต้นบักม่วงนะครับผม อยู่ใต้ต้นบักม่วงแม่นบ่อีหล่า
แม่นจ้ะ
แม่น อยู่ใต้ต้นบักม่วงกับแจ่วครับผม แจ่วข้นๆ นี่ เฮ็ดมาเรียบร้อยครับผม บ่ได้เฮ็ดขั้นตอน บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แจ่วกะกับบักม่วงที่เฮาฝานไว้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มา บ่ต้องเว้าหลายครับ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ลุย กินส้มๆ ครับ กินส้มครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
น้ำลายไหลเลย
โอ้ย สุดยอด อันน้ำตาลย้อย ย้อยปกๆ อยู่ <laughs> เนี่ย ส้มจักหน่อย
ส้ม
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ คือจั่งฝนสิตกนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มๆ เห็นปะ
เปรี้ยว
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง EP นี้พาพี่น้องมาอยู่ใต้ต้นมะม่วงเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ของแท้เลย แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มื้อนี้แบบเปรี้ยวปี๊ด ตามเข้าห้องน้ำเลย ของน้องต้นกับปรุงแจ่วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีพริก แล้วก็รสนัว ผงนัวนะครับ ผงนัว ชูรสเฮานะครับ แล้วก็น้ำตาล ปลาแดก น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็หัวหอม คนใส่กัน สุดยอด กรอบ ดังกรุบกรุบเลย เค็ดเขียว เนี่ย ตุ้ยคำใหญ่ๆ งัดโลด
เริ่มเห็นหน้าละ เปรี้ยว
ส้ม
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
หวานน้ำตาลแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ปีนี้นะครับผม ต้นบักม่วงอยู่ข้างหลังต้นนี้ครับ ดกแฮงครับผม กำลังงามนะครับ ถ้าฝนช่วงว่าหันฝนตกลงมากับลมนะครับ มันก็โลน นี่โลนล่าง หาอยู่หากินคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> EP นี้พามากินบักส้ม กินบักม่วงเปรี้ยว ส้มปี๊ดเลยว่ะ พี่ต้นจองห้องน้ำเด้อมื้อแลง
ห้องน้ำก็มีห้องเดียว
เสร็จแล้ว ผู้ใดเข้าก่อนได้เปรียบ หน่วยกำลังงามไหมพี่น้อง นี่ครับ ตัวหน่วยงามๆ ใหญ่ๆ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่สุดครับ ยังลูกน้อยอยู่ หน่วยน้อยอยู่ ตอนนี้แรกว่าสิยำนะครับ ยำ เดี๋ยว EP หน้าครับ เฮ็ดยำเนาะ ยำบักม่วงเนาะ พี่ต้นว่าเข้าเลยเด้ อันนี้เจียวแจ่วมากินกับเปียงใหญ่ๆ เลย อื้อหือ หน่อยใส่ใบตอง น้ำตาลเนาะ เปรี้ยวเลยว่ะ กรอบเนาะ
จ้ะ
กรอบ นี่แหละ บักม่วงสดๆ จากต้น สดๆ จากต้นนะครับผม นี่ <laughs> มันกรอบ มันเปรี้ยว เข้ากันกับแจ่ว หวานๆ พอดีนะเนาะ
ได้จ้ะ
บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีครับผม ช่วง 4 โมง 5 โมงแลงเฮาคือเก่าครับ ตุ้ยคำใหญ่ๆ เลย พ่อแม่พี่น้อง จั่งสะใจ
ขี้แตกแค่บาดนี่
<laughs>
เปรี้ยวบ่ไหวเลย โอ้ย เปรี้ยวปาก
เฮ็ดเฉาะ คันแม่นกินกับรสดีก็แซ่บ พ่อแม่พี่น้อง กินแต่รสดีก็แซ่บ ส่ำนี้พอดีเลย กรอบ กรอบ อูมามิ ตุ้ย ปึ๊บ นี่ เฮ็ดจั่งซี้มันจั่งบ่ย่อย โอ้ เนาะ อย่าให้มันย่อย ย่อยแล้วมันเปื้อน โอ้ ส้ม โอ้ เฉียวๆ เลยอะ เฉียวๆ เฉียวๆ
โอ้ย ป๊าด เฮ็ดจั่งใดบุ ยามแลง ขี้แตก เข้าห้องน้ำหลายเทื่อแท้ไว้
เฮาไอ้ฝานลงประมาณ 10 หน่วย กินได้ซะแท้ประมาณบ่เกิน 10 ประมาณห้าหน่วย รวมกันสองคนได้นี่
อ้าย เผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ด ที่แรกออกหวาน
ๆ พี่ต้นก็ว่าโอเคเด้ บ่ค่อยเผ็ดปานใด ส่ำพอดี เพราะว่ากับเข้ากับไอ้บักม่วงเปรี้ยวพอดี แล้วน้ำตาล <coughs> หวานๆ ส้มๆ ครับ คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง
กรอบ ทั้งส้มทั้งกรอบ
โอ้ เนี่ย น้อย น้อยปาก โอ้ย คือสิบ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ส้มโพด อันนี้ก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ คือกินบ่เบิดดอกครับนี่ ส่ำนี้ก็ได้ เปรี้ยว ทั้งส้ม ทั้งเผ็ด แม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ย โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ม่วง โอ้ย ขอโทษขออภัยครับ ครับ EP นี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปกินบักม่วงนะครับผม กินบักม่วงใหญ่ บักม่วงแก้วเฮานี่นะครับผม เปรี้ยวๆ แบบนี้ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำแน่เด้อครับ ต้นแค Channel คือเก่าล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้นแคร์บ่าวอีสานพาลุยนำแน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง EP นี้นะครับผม น้องต้นก็สิขอตัวลาก่อนครับผม เจอกัน EP หน้าครับ สิมีอีหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก คอยติดตามกันครับผม คลิปนี้ไปก่อนเด้อครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า